วันนี้ทุกคนแต่งตัวหล่อกันมากเลย
เห็นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันดี เพราะว่าเรามีกำลังใจดี เขาว่าหมดอะไรหมดได้แต่อย่าหมดกำลังใจ
อ่า
เสียอะไรเสียได้แต่อย่าเสียกำลังใจ
ใช่
หายอะไรหายได้แต่อย่าหายใจ
เฮ้
ตายสิครับ
อ่าถ้าพูดเรื่องตายนะครับ เชื่อไหมครับ ข้างบ้านผมกินปลาทูตายครับ
ปลาทูเป็นพิษเหรอครับ
เปล่าครับ บ้านคุณกินปลาทูเป็นเหรอครับ
ข่าวสดๆร้อนๆเมื่อตอนบ่ายนี้เอง
อะไรครับ
พระกินเณร
เฮ้ย พระเป็นปอบเหรอครับ
พระป๊อกเก้าเณรป๊อกแปด
แฮ่
เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนทั้งคืน
ทำไมเหรอครับ
ทำไมครับ
คิดมุกใหม่ๆ
มุกอะไร
นับหนึ่งถึงสิบ
เฮ้ย มันเล่นยังไง
นั่นมันมุกเด็กๆแล้วครับ
อ่า
ง่ายๆครับ นับหนึ่งถึงสิบใครลงที่สิบโดนตีหัว
อ่า
หนึ่ง
สองสี่หกแปดสิบ
สามห้าเจ็ดเก้า โดน หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
สองสี่หกแปดสิบ
โดน หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้เดี๋ยวนี้เว็บกุมารทองมีปรึกษา
อ่างั้นผมขอขึ้นก่อนหนึ่ง
ได้ครับ สาม
สี่
หก
อ่าเอาช้าๆครับช้าๆครับครับหนึ่งสอง
สาม สี่เอาโอ้ย เอาหนึ่งสามสอง
เอาไม่บ่
อันนี้เลยเหรอ อังกฤษครับอังกฤษ
มาเลยครับ
one two three
four six
five seven
eight
nine
ten
อ่า
อะไรครับ
มึงต้องโดนตี
ten แปลว่า
อ้าว มันจะมาหลอกให้เราพูดสิ
เออ ไปครับไป คุณแต้มมา หนึ่ง
เออไม่เล่นไม่เล่นครับ มัน
ทำไมครับ
เมื่อคืนนี้ผมนอนดึกผมปวดหัวครับ อ่าใช้หนี้กันไปแล้วก็จบ ผมเป็นหนี้คุณร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
อะไรครับ
นี่แบงค์ยี่สิบ
มึงพูดสิบทำไม
เอาแต้ม
เออเพราะว่าอะไรแบบนี้